แม่
ได้สิทักทายได้พี่ไปอ้อมมาพี่เด้อ เอาเดินกล้องเลยลูก
เดี๋ยวนะครับแม่เดี๋ยว
จ้ะ
หนึ่ง
เสียบให้ตู้นี่จับมาด้วย นี่ก็ลงพวกนี้เลยเอาไปแล้ว
ได้แล้วครับ
อ่ะโอเคเลยพ่อ
กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่อง ต่างๆครับพี่น้องเนาะบ่สิเป็นช่องสุภารวยพรพารวยอิหยัง
สวินครับกู
อัศวินกันยังอีก
ดาวรุ่งเรือง
ดาวรุ่งเรืองเนาะพี่น้องเนาะ
ชัยนำโชค
เอาพี่น้องมื้อนี้ปูนาคมาอยู่ที่วัด
ยายไปจ้ะ
ป่าภูตะวันบ้านกกเกี้ยง ตำบลผาบิ่ง
กำย่าน
อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มา หม่องเก่าหม่องแก่ของ ลูกชายหรือว่าปู่ดำนี่เพิ่น ได้มาบำเพ็ญภาวนากุฏินี่สิคูเลยนะพี่น้องเด้อเบิ่งปูนาคนะฮะปูนาคกิ่งลงนี่
คนทาง
ทุกข์ยากลำบากปานใดก็มาเพื่อลูกเพื่อเต้า เพื่อลูกเพื่อเต้าเพื่อ FC แฟนช่องแต่ละช่องเด้อพี่น้องเด้อ เอาใครเห็นคลิปนี้ก็ให้เฮงมันหมานลำด้วยอธิษฐานจิตให้วันนี้ปู่นาคให้พ่อปู่ดำเพิ่นลงประทับร่างปู่นาคขอ3ตัวตรงๆเด้อพี่น้องเด้องวดวันที่1มิถุนายน2568นี่เด้อพี่น้องเด้อ
ล่มมันล่มแล้วนะลูก
จ้าจ้าฮะวันนี้พ่อสิได้ทำพิธีหน่อย
อย่าตี
รับศีลกับมาตาบ้านแล้ว <laughs> รับศีลกับรับมาตาบ้านแล้ว
เนี่ย
อ่ะสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะแก้วอุอะเป็นที่เพิง พันเตไม้เพิงเจ้าคุณแก้วน้อยสาม <coughs> พอเวลาให้กว่านี้เสียให้หลีกอย่าได้มาอยู่ข้างทิ้งเจ้าดังไหน อันว่าตนตัวเจ้าเป็นสามดวงประทีปจิตใจขอให้เป็นดังน้ำมั่นไตหุงเฮือง เกษาผมเกศเก้าดังดอกมาล่าทัดสามือสิบเลี่ยนกระดังเทียนตั้งไต หูสองกำขอบูชาพุทธบาทขอให้เป็นดังขอตอกดอกแก้วนางฝ่าบะลง จากคู่แก้วตาเหี้ยมสองหน่วยขอให้เป็นดังประทูปประทิปไตบูชาแก้วยอดคุณแน่ถอนสาธุเด้อข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเก็บดอกไม้ลีลา มาสมมาคุณคู่บาอาจารย์สัมภูเป็นเข้าหวังว่าได้ว่าโกดโกดท่าเที่ยวไปมาบ่คอง ยังยื้อจนหัวตกใจกลัวและสะท้านย่านใจสั้นในหลงผิด <coughs> หวังว่ามีคำผิดอันบ่ชอบขอให้คุณคู่บาอาจารย์เจ้ากระทรงทำหายโทษ ขอให้ลูกประโทษให้เว้นห้อยหาประกาศนิพพานสาธุ
มันจะมา
อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามาสาธุเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตังโคปนะภควันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโธอภุกโต อิติปิโสภควะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสทธาเทวมนุสานังพุทโธภควตินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวลังเอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสัตุสาสเนพุทธังเมวันธรรมาเนนยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตาสเตชะสา กายเยนะวาจายาวเจตัสวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมยยังพุทโธปฏิคันหาตุอัจจยตังกลันตเลสังวริตุงวพุทเทสวาคาโตปะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยเหเตนัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวลัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสัตุสาสเนสังฆธัมมังเมวันธรรมาเนยยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตาสเตชะสา กายเยนะวาจายาวเจตัสสวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยยังธัมโมปฏิคันหาตุอัจจยตังกลันตเลสังวริตุงธัมเม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสบุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทากิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสตินัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวลังเอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสัตุสาสเนสังฆังเมวันธรรมาเนนยังปุญญังปาสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตาสเตชะสา กายเยนะวัจจายวัจเจตัสสวะสังเคกุกัมมังปะกตังมยยังสังโฆปฏิคันหาตุอัจจยตังกลันตเลสังวรตุสังเค สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาครูธรรมบูชาครูสังฆบูชาครูพุทธบูชาคุณธรรมธรรมบูชาคุณธรรมสังฆบูชาคุณธรรมวันทิตวาสัพพพุทธานังสัพพคุณเมสินังปาเทจะอาจาริยสัพพทังมาคานัทสนังภูเมสุเจวะสักเคสุพระมเทเวมิหิติเกกาหามิปิภริกมังสัทธายะพุทธศาสเนสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตาสเตชะสาสิทธิกิจจังสิทธิกมังสัพพสิทธิภวันตุเมพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาบิดามารดาคารวตาอาจาริยคารวตาพุทธังอรธนานังธรรมังอรธนานังสังฆังอรธนานัง พุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมพุทโธธัมโมสังโฆ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการยายะตถาคโตสิทธิเตโชชะโยนิจังสิทธิลาโภเรอันตรังสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสารพัดสิทธิภวันตุเมอังอาสาสิทธิลาโภมหาโพโคมหาเตโชมหาปัญโยปิโยนาคาคันธปริตังปิยังมะมะนาชาริติ ภริตวานาเมตังสเมตาปทันตาอวิคิตกิตาภริตังพนันตุสเคกาเมจโรเปสิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ที่เปรเทจะข้าเมตรุวนาคาเนเคหาวทุมิเคเตภูมาจยันตุเทวาชรธารวิสเมยขคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิระวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาสาธุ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 เด้อ คุณศีลคุณธรรมคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ คุณศีลธรรมพระวินัยทั้ง 84,000 พระมธรรมขันธ์ได้แก่คุณพ่อพระศรีอริยะคุณพ่อพระโพธิสัตว์คุณพ่อพระธรรมิกราชเจ้าคุณพ่อลินการฟ้าตีนแดงแขนสัญญาคุณพระพุทธคุณคุณพระธรรมคุณคุณพระสังฆคุณคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีล10คุณศีล227คุณแม่เจ้าหานางธรณีอิสูรคุณนาม16สันฟ้าเสมาเสนินนอกฟ้าจาตูมคุณพ่อกุกุสันโทโกนาคมโนกัสสโปโคตมุอริยมตโยคุณพ่อเทโวชูวาสิอันคุณพระธรรมิกราชเจ้าคุณพ่อค่ำคุณพ่อพวกค่ำคุณพ่อดำคุณพ่อทั้งค่ำคุณพ่อคำพ้อยคุณพ่อปลอดภัยคุณพ่ออรบตเจ้าทั้ง505พวกงจเสด็จลงมาเด้อเทิงได้แก่พ่อพญาอินทร์ท้าวจัตโรกบาลทั้งสี่พระฤาษีนรอดพระฤาษีนารายณ์พระฤาษีตามืดพระฤาษีตาโมพระฤาษีตาไฟ พระฤาษีพระยาแสนกบพระเจ้าเก้าโกฏสงไขที่ทรงธรรมจำศีลอยู่ทุกคนทุกแห่งขอหูเมื่อฝันคณะขนมบูชาเด้อมื้อนี้ได้โปรดเสด็จมานั่งเป็นประธานในพิธีให้ลูกให้เต้าตลอดถึงคุณพ่อปู่ดำเด้อแห่งวัดป่าภูตะวันนี้มื้อนี้มูลูกมูเต้าได้มาแต่งขันคอยย่อขันห้าขันแปด มาขอโศกขอลาภกับอีพ่ออีแม่อีปู่ย่าตายายปู่ดำเด้อนี้ขอเลขท้ายลอตเตอรี่แล้ววันที่1 3ตัวตรงตลอดถึงเลขล่าง2ตัวงวดประจำวันที่1มิถุนายนพุทธศักราช2568ที่เขาสิไปออกอยู่ จังหวัดบึงกาฬเด้อขอให้พ่อแม่ขันเห็นขันหูแล้วลงมาประทับร่างผู้ขาเพื่อพิจารณาเลข3ตัวบนกับ2ตัวล่างสิออกตัวใดเด้อ สาธุ อุกาสะอุกาสะอรหังพันเตข้าพเจ้าขอราธนาเอาธรรมคำของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าผู้ที่ปรินิพพานมาไปแล้วกว่ามีหินเป็นทรายขาขอมอบตั้งไว้ในขันธ์ทั้งห้าของข้าพเจ้าในกาลบัดนี้ก็ข้าเถิดสาธุอุกาสะอุกาสะอรหังธรรมมีข้าพเจ้าขอราธนาเอาคุณพระรัศมีรังสีเจ้าก่อประการขอเจริญมาบันดาลในขันธ์ทั้งห้าของข้าพเจ้าในกาลบัดนี้ก็ข้าเถิดสาธุอุกาสะอุกาสะอรหังธรรมมีข้าพเจ้าขอราธนาเอาคุณกรุณาของคุณเมตตาคุณแห่งองค์สมเด็จคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยคุณพระธรรมและพระสงฆ์คุณบิดาคุณมารดาคุณครูบาอาจารย์ขอจงเสด็จลงมายักยังตั้งอยู่ในขันธ์ทั้งห้าของข้าพเจ้าในกาลบัดนี้ก็ข้าเถิดสาธุอุกาสะอุกาสะอรหังธรรมมีข้าพเจ้าขอราธนาเอาคุณพระคุกุสันโธโกนาคามโนกัสสโปโคตมุอริยมตโยจะมีแห่งข้าเถิดสาธุพุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกา ธัมมังบังเกิดเปิดโลกโลกาสังฆังบังเกิดเปิดโลกโลกาพุทโธโลกาที่นั่งอากาศกะที่นั่งสุทธิ ธัมโมโลกาที่นั่งอากาศกะที่นั่งสุทธิสังโฆโลกาที่นั่งอากาศกะที่นั่งสุทธิพุทโธนิมิตธัมโมนิมิตสังโฆนิมิตพุทธังบอกซองแกงโลกาธัมมังบอกซองแกงโลกาสังฆังบอกซองแกงโลกาพุทโธแกงธัมโมแกงสังโฆแกงพุทธังไขธัมมังไขสังฆังไขคณะปัญญาซองแกงโลกธรรมทั้ง84,000พระมธรรมขันธ์ขอลงมาแกงในถาดในขันในธรรมแก้วมาอาอุอาอุมาอูอะมาของข้าพเจ้าในกาลบัดนี้ก็ข้าเธอสาธุมนต์ปู่ดำเด้อลงประทับร่างผู้ขา อนุญาตให้พ่อลงเพื่อเจรจาไขปากกับลูกกับหลานมื้อนี้เขามาขอโชคขอลาภ เขาสิไปออกอยู่จังหวัดบึงกาฬ เลขล่าง2โตเป็นตัวใด เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1 3โตเป็นตัวใดม้วนอีพ่ออีแม่เด้อพิจารณาซอยลูกซอยหลานครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนิมนต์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 เด้อปรายนาสันตมันทินาการุอุตุมาลาสายิติอีอีอีอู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 อาอายินีอีซีอีอีทูทูโทโมโทโทโหอายานาทีเทเลนาวุโลโหโทโทโทมาตาติเดกลาชาติติอิลิกิกิลุกุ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 ลุบากิกลบติติอดุบาดาอาจารย์เดเทเทโตโตโตมาลิชาติเทติลิกุลุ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 กุอิจานาคุธามาเลชาติติติโจอุจนาหุธามาลาอตินกโลโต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 กุลกุลบาทันดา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 ดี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 หลายมาหาพ่อมานี่ดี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 
สาธุ
ดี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 มาหาพ่อเด้อเมื่อดีพ่อมีโตนักโตดีให้ลูกให้หลานไปหาแนวมาให้พ่ออยู่พ่อกินและขอทูโทโทโทมาที่เด้อให้258 258 258 258นะลูกเด้อ258มาจังจังมาเต็มเต็ม258 258 258 258 258 258 258 258
สาธุ
เอาสามตัวเท่านั้นละ
เอาไปพิจารณาได้พี่น้องเด้อมื้อนี้ถือว่างวดแรกที่ปูหนักมาขอน้ำปู่ดำ มาแห้งยี่หลีมื้อนี้
มาจนแขนชาเล่นบ่พ่อ
อ้าวให้ลูก
โอ้ยมา
ให้สมมุ่งความมุ่งมา่ปรารถนาเด้
อัน ตั้งนะโมขึ้นเพิ่นมายืนอยู่ในแขนซ้ายจะโดนแล้วเด้ที่พ่อว่าเป็นลักษณะแบบนี้ลูก
อปู่เอ้ย
ค่ะ
โดนแล้ว นี่ถือว่ามาหาพ่อบนเพิ่นก็
258นะคะพี่น้องเด้อ
ให้
โอ้เพิ่นเตรียมมาให้ลูกหลาน
คักให้แน่อยู่ เด้อคันได้แล้วสีเอาเราให้ไก่ตัวฮอดหัวหมูผลไม้เกายาง
สา
มาถวายอยู่หมองนี้ผู้นาครับพยานได้ สีออก2552 2882หรือ5885ภายใน3ตัวนี้ล่ะคันเป็นไปได้ให้ออก2583ตัวตรงเลยพอ
สามตัวตรงรถปู10 บ้านซาหาบ้านลือ
3 ตัวตรงเลยมันค่อยได้หลายเนาะ
ได้หัวหมู
จ้ะ
ได้ไก่ได้เป็ดลูกสบาย
เอามาให้ครบอย่างเลย
ให้ครบอย่างเลยดิปู
เลขงามเนี่ยเลขงามเด้258
เนี่ย
เพราะว่า คันเป็นไปได้มองนั่งนี่เสียให้ไหมสิมานั่งเอาน้ำพอปูแล้วประจำพูดนี่
เราให้ไก่โตนะปู ลูกสิสบายให้น่ะ
เอาให้ได้งวดนี้งวดแรกก็แล้วพอเด้อ
ให้ได้งวดนี้นะปู
เขาออกอยู่พุ่นอายุทั้งจังหวัดบึงกาฬนี่นะลูกเนาะ
จ้าพ่อ
แม่น
แม่นแม่นเอาสันเด้อบาดนี้ก็ขออนุญาตบาดคำเด้อ